ด้วยการจองตั๋วที่ยาวนานนะครับ เกือบ สาม เดือน เพื่อที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ด้วยรถไฟ นี่อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อที่เป็นชื่อเก่านะครับ หรือว่าชื่อใหม่คือกรุงเทพอภิวัฒน์ แน่นอนนะมาที่นี่ก็เป็นทริปที่นั่งรถไฟนะครับ แต่ว่าการนั่งรถไฟวันนี้เนี่ย จะนั่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยการจองตั๋วที่ยาวนานนะครับ เกือบ สาม เดือน เพื่อที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ด้วยรถไฟ เพราะว่าขบวนจะเต็มเร็วมาก จะเป็นตู้นอนที่เป็นส่วนตัว มีเตียงบนเตียงล่าง ห้องหนึ่งเนี่ยตกอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ด้านในนี้แอร์เย็น มีขนมขายนะครับ มีข้าวไข่เจียว มีข้าวเนื้อทอด มีขนมปัง มีฟู้ดคอร์ท มีเครื่องดื่ม ให้นั่งกินนั่งทานรอเวลาที่จะเดินทางได้สบายๆเลยนะครับ มีครบนะครับ แม้กระทั่งเบอร์เกอร์อะไรก็มีเหมือนกัน ราดหน้าสุกี้มีครบเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมี ของขายอยู่นะ ทั้งหมูสวรรค์ หมูทุบสารพัดเลย แล้วก็ ดังกิน โดนัท ข้าวหมูอบ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง เอาเป็นว่าเข้ามาข้างในไม่มีอด มีของกิน
มีหมูทอดมีหมูฝอยค่ะสี่สิบบาทราคาเดียวกันเลยจ้ะ แต่มันหมูแข็งนะ
สิ่งหนึ่งที่เราก็จะเตรียมไปก็คือ <laughs> ข้าวเหนียวหมู เนาะ มันเป็นของกินที่เรียกว่ากินง่ายแล้วก็สะดวก แต่ทีนี้เนี่ยข้างบนมันมีตู้เสบียงนะ แต่ว่าเท่าที่ทำข้อมูลมาเนี่ยยังไม่ได้เคยมาเองอะ่ะ มันก็จะเป็นพวกอาหารที่จะต้องไปอุ่นอีกทีหนึ่ง แต่ว่า เราอยากกินข้าวเหนียวหมูเลยเอาจริงๆก็เลย ซื้อข้าวเหนียวหมูไปกินด้วยดีกว่า แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่พออิ่มเราค่อย ไป ซื้อบนตู้เสบียงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะนั่งไว้ชั้นหนึ่งนะครับ น้ำหนักที่เขาจะให้เอาขึ้น รถไฟเนี่ยก็ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลนะครับ ส่วนชั้นสองเนี่ยก็จะ สี่สิบ ชั้นสามก็ สามสิบ นะครับ ก็ข้อกำหนดเขาเป็นประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ประตูเปิดแล้วนะครับ ประตู บี ขบวนขบวนพิเศษ ที่ เก้า เชียงใหม่ เราจะเดินทางประมาณ สิบแปดสี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้เข้าไปด้านในนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที โอ้ ส่วนใหญ่นะ ต้องบอกว่า เป็นชาวต่างชาติเกินครึ่งนะครับ ชาวต่างชาติเกินครึ่ง แต่ว่าก็ไม่แน่นะ อาจจะมีแค่เราที่เป็นคนไทยหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่มองเนี่ย ถ้าไม่มีคนไทยนะเอาจริงๆน้อยมากอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราดูกัน คนไทยน้อย อาจจะสนุกก็ได้ทริปนี้ เพราะว่าเราขึ้นไปเราก็จะนอน แล้วก็นอน แล้วก็นอน จนไปถึงที่เชียงใหม่ ก็หลังจากที่เราผ่านตรงเจ้าหน้าที่มาเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะขึ้นลิฟต์หรือว่าขึ้นบันไดเลื่อน แต่ว่าเราง่ายๆอยู่แล้วครับ ของไม่ได้มีอะไรมากมายขึ้นบันไดเลื่อน แต่มีคำถามหนึ่งนะ ทำไมไฟต้องเป็นสีนี้ เอาจริง ไม่เข้าใจ เราก็จะไปที่คันที่สิบสาม ส่วนเลขที่นั่งเราไม่บอก เดี๋ยวเราไปหาโบกี้ที่สิบสามกัน ไป อันนี้โบกี้ที่สอง ที่เราเดินขึ้นมานะ เป็นโบกี้ที่สอง โบกี้สิบสาม
สามด้านท้ายเลยครับ
โอ้โห ด้านท้าย เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่น ยาวๆไป อันนี้เป็นตู้เสบียง ตู้เสบียงอยู่ตู้ที่แปด ส่วนเราอยู่สิบสาม นี่ก็จะเริ่มเห็นเป็นทึบๆแล้วนะครับ โอเค ยังเดินไปอีกไกลครับ เราเดินผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแบบเตียงบนเตียงล่างแล้วก็เป็นแบบผ้าม่านที่เป็นรูปเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าเพื่อไปที่มันเป็นห้องห้องส่วนตัว ด้านในนี้จะมีปุ่มเปิดปิดด้วย ไปครับ แปะปุ่ม
ตัวนี้เป็นห้องเชื่อมต่อนะ
หรี่ฟงหรี่ไฟมีเสียงแล้วก็เนี่ยมีปลั๊กมีปลั๊กมีปลั๊กสามสี่จุดนะสบายหายห่วงได้เลยแล้วก็ที่สำคัญมีนี่ด้วยนี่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 มีอ่างล้างมือล้างมือล้างหน้าได้ด้วยเห็นไหมแล้วก็มีโต๊ะโอ้ยมีนี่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 เห็นไหมเออไม่ธรรมดาก็ตอนนี้อยู่ที่ห้องของตัวเองเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรารอเวลาที่ขบวนรถไฟออกแล้วก็คืนนี้เราจะนอนที่นี่เราก็จะไปเช้าที่เชียงใหม่หลังจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวเชียงใหม่ต่อ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ นี่มีชักโครก มีห้องอาบน้ำ เราขออนุญาตดูได้ไหม เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ เอาสิ เป็นห้องปิดนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีฝักบัว เออ ใช้ได้อยู่ เผื่อเราอาจจะมาอาบน้ำกันที่นี่ก็ได้ เราอยู่นี่เลยฮะ ท้ายขบวน ฟืบ อ่า ห้องว่าง ก็ถือว่า ดีกว่าที่คิด อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นชั้นหนึ่ง แล้วก็ เราจ่ายค่าตั๋วค่อนข้าง สูงอยู่เนอะ มันก็เลย ประมาณนี้ อันนี้ตู้เสบียงอยู่ไหนอะครับ
ตู้ที่เจ็ดจ้ะ
เจ็ด
จ้ะ แต่ว่าก็มีคนเสื้อแดงๆเขาจะรับอาหาร
อ่า
จะจะรับออเดอร์ไว้จะไปกินตู้เสบียงก็ได้หรือจะกินที่นี่ก็ได้
ครับ อ๋อ
แต่ก็มีอาหารนะคะ
อันนี้เราเดินได้ตลอดไหมครับ
เดินได้แค่สี่ทุ่มจ้ะ
สี่ทุ่มแล้วก็ปิด
เดี๋ยวเขาจะล็อกประตูเขาจะล็อกไม่ให้คนเดินผ่านไอเรามันก็ยิ่งดีเพราะเราเป็น
ไม่ให้ อ๋อ
private เราก็ล็อก
อ่า ใช่ครับก็ดีตรงนี้
สี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรไม่ได้ fix เวลาสักห้าทุ่มก็ได้
อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวพี่นอนแล้วพี่จะปิดเองประตู
ที่ ที่ ที่ตู้มีอะไรน้ำขนมนมเลย
ที่ที่ตู้เสบียงอะเหรอ
ใช่ครับ
มีของกินเล่นนู่นนี่ต้องคุณต้องไปดูอ่ะมันมีของทอดเป็นฟงเป็นไฟอะไรอะไรนะ
ต้องเดิน อ๋อ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตู้เสบียง
ไปไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้วนำพี่ไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามไปเดี๋ยวพี่ตามไป
เย้ ถึงแล้วตู้เสบียง
สวัสดีครับ
ครับ เราถึงตู้เสบียง ครับ
ได้อยู่นะปรับเองเลยนะคะ
ครับผม
ตรงนี้นะ ขีดนี้นะหนึ่งสองสามกับซ้ายขวา
อ๋อ โอเค ก็ตอนนี้ทางพี่เจ้าหน้าที่เขาก็มากางที่นอนให้เราเรียบร้อยแล้วครับ พอกางเสร็จเราก็ง่วงแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ไว้เจอกันตอนเช้า ว่า เห็นพี่เขาบอกว่าอาจจะแวะที่ขุนตาลประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีถ้ามีเวลา เราก็อาจจะได้ลงไปถ่ายรูปเล่นแป๊บนึง ส่วนตอนนี้ก็ขอตัวนอนก่อน ครับ ถึงแล้วเชียงใหม่ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบสาม เราอยู่ที่ จังหวัด เชียงใหม่แล้ว มาแล้วเชียงใหม่ ว้า ถึงสักที ส่วนใหญ่ที่มาในขบวนเราเนี่ย สิบ สิบสาม โบกี้ก็จะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะนะครับ เชียงใหม่